คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูคลิปนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กที่เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์ไอสัตว์พวกมึงจำไว้ด้วยนะไอคนที่แม่งมาดูเนี่ยไอเหี้ย เออซึ่งวันนี้เราอยู่เกม Minecraft ใช่ซึ่งเป็นโอ้ยไอ้เหี้ยเป็น Minecraft Hardcore ใช่ ซึ่งอันดับแรกเราต้องตัดไม้ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้กูเห็นแกะ มองหน้าอยากมีเรื่องของมึงอะเอ้ย เอ้ยเอ้ยทุกอย่างคือศัตรู ครับเออ อือฮึโอ้ใช่เมื่อกี้กูเจอไก่ด้วยมันจะเป็นอาหารในวันนี้ให้กับเรา อาหารสมบูรณ์ดีนี่ มึงมาเป็นที่นอนให้กับกู เอ้ยเชี่ยตีไม่โดนสวัสดี ไม่ ตาย โลกใต้ท้องทะเลมันช่างสวยงามจริงๆเรือ เสร็จสิ้น ปึ๊บ โป้ง อ๋อ อ๋อตีได้ละ ให้กูกลับเกาะดีกว่าไหม โอ้ยเฮียเริ่มหิวแล้วอะ แดกไก่ โอ้ไม่นะไก่หมด แดกหมูก็ได้วะ อุ้ยไม่แน่ไม่แน่ โอ้ไม่นะดูเหมือนว่ากูจะเข้าไปในเออเขตแอฟริกันแอฟแอฟแอฟริกันเฮียอะไรแอฟริกาขณะนี้ผมได้อยู่ในทุ่งหญ้าแอฟริกัน และดูเหมือนว่าผมจะเจออูฐสองตัวซึ่งเป็นอูฐสีน้ำตาลแล้วก็อูฐสีขาว ผมไม่รู้ว่าจะทำไงกับมันดีและตอนนี้ผมเริ่มหิวมาก ซึ่งผมก็ได้ทำการวิ่งไปหามันแล้วก็ไอ้เหี้ย จัดไงมึงพ่นเหรอมึงพ่นเหรอมึงพ่นน้ำลายใส่กูเหรอ ได้หนังมา โอ้ไม่นะกูหิวแล้ว อาหาร อาหารเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยเหี้ยจังฟองฟ้ามืดแล้ว ตัวครับตัวครับกู ตัวครับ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 ไอ้สัตว์มึงเอามาดิ ที่นอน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  อืม ไอ้เหี้ยวางวางวาง ไอ้เหี้ยนอนดิ มึงได้ยินเสียงซอมบี้ไหม เออ
<laughs> Yeah, boy.
โอ้ยเหี้ย มึงเอาเอ้ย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 อย่าอย่าอู้ กูดีที่กูไม่ตาย ไอ้เหี้ยวิ่งหนีก็ไม่วิ่งวิ่งเข้าใส่ นี่จะได้ไม่ต้องหนี เอาเหี้ยพังแล้ว เอาไอ้เหี้ยกูเออช่างมันเถอะ เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยต้นกระบองเพชรเหยียบไม่ได้แต่ถือได้
What? What the f?
อู้เจอหมู่บ้านด้วย เออในที่สุดก็เจอหมู่บ้านโกเลมมันจะแน่สักแค่ไหนวะ ฮะ ไม่อยู่อู้ แรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ย เจออานม้า เอ้า